เสร็จแล้วก็ต่อได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าฝ่ายชายนะคะ เสร็จช้าเท่าไหร่ หรือถ้ายิ่งเขาสั่งหรือว่าควบคุมตัวเองในการหลั่งในการสั่งให้เสร็จได้มากเท่าไหร่ มันก็จะเป็นผลดีต่อตัวคุณ เพราะเขาก็จะรอให้คุณเสร็จก่อน หรือรอเสร็จพร้อมกันได้ มีเซ็กทุกวันช่วงล่างของผู้หญิงจะพังไหม มีสาวๆหลายๆคนนะคะบ่นแล้วก็ปรึกษากับแม่จ๋ามานะคะว่าเวลาสามีขอมีกิจกรรมด้วยทุกวัน บางคนเนี่ยวันละหลายๆรอบ บอกว่าเบื่อจังสามีขอทำการบ้านทุกวันเลย ช่วงล่างของหนูจะพังไหมคะ ขอบอกเลยนะคะสาวๆ คุณน่ะเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากกอไก่ล้านตัว ที่สามีขอทำการบ้านทุกวัน โดยเฉพาะถ้าวันละหลายๆครั้ง เรามาดูกันนะคะว่ามันดียังไง เวลาที่ผู้ชายเขาขอทำการบ้านเนี่ยนะคะ มันดีทั้งกับตัวคุณแล้วก็ตัวเขา หนึ่งเลยก็คือผู้ชายคนไหนนะคะ ที่นานๆครั้งทำการบ้านทีนึงเนี่ย เขาจะมีปัญหาหลั่งเร็วค่ะ ยิ่งนานมากๆ นานเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ทำนานเท่าไหร่ น้ำมันก็จะท่วมมากๆ ก็จะยิ่งทำให้เขามีอาการหลั่งเร็ว เพราะอะไร สาเหตุที่ทำให้ผู้ชายที่ไม่ค่อยทำการบ้านแล้วมีปัญหาหลั่งเร็ว หนึ่งเลยก็คือมาจากความตื่นเต้น ถ้านานๆแล้วร่างกายได้มีกิจกรรมครั้งหนึ่งได้ฟีเจอริ่งครั้งหนึ่งเนี่ย ร่างกายมันจะไวต่อการกระตุ้นมากขึ้น ทำให้มีอาการหลั่งเร็ว 2ค่ะ ผู้ชายคนไหนไม่ค่อยได้เอาน้ำออก ไม่ค่อยได้ระบายออกเนี่ย มันจะมีการสะสมของฮอร์โมนเพศชายหรือว่าเทสโทสเตอโรนสูงขึ้น แล้วก็จะทำให้เขานะคะมีความต้องการทางเพศมากกว่าปกติแล้วก็มีอาการหลั่งเร็วตามมา 3นะคะ พอไม่ค่อยได้ทำก็ไม่ได้ฝึกการควบคุมการหลั่งเซ็กนะคะ มันก็เหมือนกับการฝึกทักษะต่างๆนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่ได้ทำบ่อยๆเนี่ย ร่างกายมันก็จะไม่ชินกับการคุมจังหวะ พอมีอีกครั้งหนึ่งก็ทำให้เกิดอาการหลั่งเร็วได้ และ 4 ค่ะ คนที่ไม่ค่อยได้ทำเนี่ย พอทำทีนึงนะคะ ก็มักจะมีอาการวิตกกังวลว่าตัวเองเนี่ยจะทำได้ดีไหม ยิ่งบางคนนะคะ ยิ่งเครียดก็ยิ่งทำให้มีอาการหลั่งเร็ว เพราะว่าระบบประสาทมันถูกกระตุ้นเร็วเกินไปค่ะ และถ้าผู้ชายคนไหนนะคะ ที่ได้ทำการบ้านบ่อยๆ เขาก็จะควบคุมตัวเองได้ดีค่ะ ไม่ค่อยตื่นเต้นเกินไป เพราะได้ฝึกควบคุมจังหวะ ไม่ไวต่อการกระตุ้น น้ำไม่เอ่อ น้ำไม่ล้นเยอะเกินไป เขาก็จะควบคุมการหลั่งของตัวเองได้ สั่งการหลั่ง สั่งจังหวะในการหลั่งของตัวเองได้ อยากจะหลั่งตอนไหน เขาก็รอได้ สั่งได้ และประเด็นนี้แหละมันจึงส่งผลดีไปถึงตัวคุณด้วยนะคะ สาวๆ เพราะโดยปกติธรรมชาติแล้วนะคะ เวลาฟีเจอริงกันเนี่ย ฝ่ายหญิงเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่เสร็จช้า แต่ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย ผู้หญิงสามารถเสร็จซ้ำได้อีก เสร็จกี่ครั้งก็ได้ เสร็จแล้วก็ต่อได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าฝ่ายชายนะคะเสร็จช้าเท่าไหร่หรือถ้ายิ่งเขาสั่งหรือว่าควบคุมตัวเองในการหลั่งในการสั่งให้เสร็จได้มากเท่าไหร่มันก็จะเป็นผลดีต่อตัวคุณเพราะเขาก็จะรอให้คุณเสร็จก่อนหรือรอเสร็จพร้อมกันได้
Okay. Yeah.
แล้วยิ่งถ้าหากว่าคุณนะคะเสร็จก่อนแล้วคุณก็สามารถต่อได้เรื่อยๆก็เท่ากับว่าคุณได้กำไรนะคุณจะเสร็จกี่ครั้งก็ได้กว่าที่เขาจะเสร็จอ่ะมันดีจะตายไม่ใช่หรอ แต่ตรงกันข้ามนะคะถ้าผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยได้ทำการบ้านก็อย่างที่บอกเขาก็จะไวต่อการกระตุ้นเพราะว่าตื่นเต้นทำให้เสร็จเร็วบางคนเนี่ยยังไม่ทันเข้าถ้ำเลยแค่แหย่ๆอยู่ปากถ้ำก็เสร็จแล้วที่เรียกว่าล่มปากอ่าวไงคะ ส่วนตัวคุณถ้าคู่ต่อสู้เสร็จแล้วหรือว่าล่มปากอ่าวหรือว่าหลังเร็วตัวคุณก็จะค้างเติ่งอยู่บนดาวอังคาร เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเมื่อเวลาเขาหลั่งแล้วหรือว่าเสร็จแล้ว น้อยคนนักนะคะที่จะต่อเกมได้ส่วนใหญ่เนี่ยพอหลั่งแล้วเสร็จแล้วก็หมดฤทธิ์เลยค่ะ กว่าจะเริ่มเกมใหม่ได้เนี่ยถ้าโชคดีหน่อยก็รอเป็นชั่วโมงแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเสร็จแล้วเสร็จเลยยากที่จะปั้นขึ้นมาได้อีกรอบ2รอบ3ส่วนใหญ่แล้วก็เสร็จแล้วเสร็จเลยจบแล้วจบเลยค่ะ และจากคำถามนะคะที่ถามว่า ถ้ามีกิจกรรมทำการบ้านทุกวันช่วงล่างของผู้หญิงจะพังไหมบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องกลัวค่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะกลัวว่าจะอดดีกว่ากลัวว่าจะอดดีกว่า เพราะช่องคลอดของผู้หญิงนะเป็นอวัยวะที่มหัศจรรย์มากมันยืดขยายได้จากภาวะปกติได้หลายเท่าเลยค่ะไม่อย่างนั้นนะคะทารกขนาด 3-4 โลหัวประมาณกำปั้นเนี่ยคงไม่สามารถคลอดออกมาจากช่องคลอดได้ส่วนน้องชายของผู้เนี่ยเอาแบบใหญ่ๆเลยนะก็น่าจะไม่เกินขาของทารกนะคะซึ่งมันเล็กกว่าหัวของทารกที่คลอดออกมามากๆเลยอ่ะมันไม่ระคายช่องคลอดหรอกค่ะมันไม่ระคายช่องคลอดหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นสาวๆไม่ต้องกังวลนะคะว่าทำการบ้านทุกวันแล้วช่วงล่างจะพัง กลัวว่าจะอดทำดีกว่า และการฟีเจอริงการทำการบ้านการมีกิจกรรมนะคะมันยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างเลยค่ะหนึ่งเลยนะคะช่วยลดความเครียดความวิตกกังวลแล้วก็ยังทำให้นอนหลับได้ดีเพราะหลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วนะคะร่างกายจะมีการหลั่งฮอร์โมนหลายตัวเลยค่ะเช่นเอนโดฟินออกซิโทซินแล้วก็เซโรโทนินซึ่งฮอร์โมน3ตัวนี้นะคะจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายลดความเครียดความวิตกกังวล แล้วก็ช่วยให้นอนหลับสบายค่ะ2นะคะการที่ผู้ชายได้ฝึกการมีกิจกรรมบ่อยๆมันจะทำให้เขารู้สึกแข็งแรงแล้วก็มั่นใจในสมรรถภาพของตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ และ 3 ค่ะ การที่คู่รักนะคะ ได้ทำการบ้านด้วยกัน ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ มันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ช่วยในการหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ ไม่ให้ห่างเหินกัน แล้วก็ช่วยเสริมเรื่องการสื่อสารกันมากขึ้น ทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็อารมณ์ค่ะ และ 4 ค่ะ ยิ่ง featuring บ่อยเท่าไหร่ก็ช่วยลดโอกาสในการทะเลาะ แล้วก็การงอนการโกรธกัน การ featuring กันนี่แหละ เป็นตัวแก้ปัญหาในการทะเลาะกันงอนกันช่วยลดความไม่เข้าใจของคู่รักค่ะ เพราะว่ามันมีฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะ ที่หลั่งหลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จนั่นก็คือออกซิโทซิน ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะ จะช่วยให้เกิดความผูกพัน ความรัก แล้วก็ให้อภัยกันมากขึ้น และนอกจากฮอร์โมนออกซิโทซินที่ช่วยเรื่องนี้แล้วนะคะ ลองสิวันไหนเนี่ยคุณแฟนงอน ง้อด้วยการชวนขึ้นสังเวียน จากงอนก็หายเลยค่ะ การง้อแฟนที่ดีที่สุดก็คือชวนขึ้นสังเวียนนี่แหละ งอนแค่ไหนเดี๋ยวก็หาย จะขออะไรก็ได้หมด และแถมอีกข้อนึงค่ะ ตามงานวิจัยนะคะ เขาบอกว่าถ้าผู้ชายได้หลั่งน้ำอสุจิมากกว่า 21 ครั้งต่อเดือน ไม่ว่าจากการมีเพศสัมพันธ์ หรือจากการที่ช่วยตัวเองนะคะ มันจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากลงได้ถึง 3 เท่าเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ สาวๆคนไหนที่กังวลนะ ว่าแฟนเนี่ยสะกิดทำการบ้านทุกวันเลย บางคนวันละหลายๆรอบเนี่ย ช่วงล่างของเราจะพังหรือเปล่า ก็ตอบเลยนะคะว่าไม่ต้องเป็นห่วงช่วงล่างค่ะ เพราะช่วงล่างของคุณผู้หญิงมันเป็นอวัยวะที่มหัศจรรย์มากๆ สิ่งที่ควรจะกลัวก็คือถ้าเขาไม่ชวนทำแล้วอดเนี่ยแหละ น่ากลัวกว่า แต่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำการบ้านกันทุกวันนะคะ ถ้าจะทำเนี่ยเน้นว่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณนะคะ การทำการบ้านกันทุกวัน แต่ถ้าทำแบบรีบๆ ทำแบบไม่ได้เอาใจใส่ ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีอะไรสักเท่าไหร่นะคะ บางทีอาจจะทำให้เสียความรู้สึกด้วยซ้ำ แล้วก็ถ้าหากว่าร่างกายไม่ไหวก็อย่าฝืนค่ะ ถ้าหากว่าวันไหนรู้สึกว่ามันเพลีย มันเจ็บ มันไม่มีอารมณ์ เพราะถ้าหากว่าฝืนนะคะ แทนที่มันจะมีความสุข ก็อาจจะกลับกลายเป็นว่าทะเลาะกันได้นะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษา ทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคู่มีความสุข แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย